จบไปแล้วนะครับ ฟีฟ่าเดย์นะครับของทีมชาติไทยนะครับ แม่เมื่อเช้านี้หลีหมิงเนี่ย แม่ ยั่วจริงๆเลยครับ วันที่แพ้ซีเรียว่ายั่วแล้วนะครับ แม่เจอสกอร์ 0-2 กับ UAE นี่ยั่วกว่านะฮะ เมื่อคืนนี้ก็เปลี่ยนไป2ตำแหน่งคือผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นไปตามความคาดหมายนะฮะแล้วก็ แผงหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยก็เอาทิติพันธ์มาคู่กับ วีระเทพป้อมพันธ์นะครับ เอานะก็ ไม่ว่าจะ บอกว่ารูปเกมเราเนี่ยดีกว่าขนาดไหนอย่างไรนะครับโอ้โหเขาบอกว่าของเรานี่นะอุ้ยครึ่งแรกเนี่ย ต่อกรได้อย่างสูสีครองบอลได้ดีประมาณ 47% ของเรานะฮะแต่เรายิงเนี่ย3เท่าคือ22ครั้ง UAE มีแค่7นะครับนั่นแสดงว่าคุณมาโน่ครัวกลิ้งเนี่ยแกเปิด เตะแหลกแล้วแหกค่ายนะครับเดินหน้า แล้วฆ่ามันนะฮะ ถ้าเทียบกับนัดซีเรียครับเรามีโอกาสยิงถึง25ครั้งนะฮะ ครั้งนี้เนี่ย เราก็ยังเหนือกว่า UAE ครับนะครับรวม2นัด ทีมของเรายิงไปถึง47ครั้งครับแต่ ได้มาลูกเดียว <laughs> ขณะที่ครับ UAE มี6ครั้งนะครับ ก็ของเรายิงทิ้งยิงขว้างนะครับ งานนี้ก็ถูกเพ่งเล็งครับสุภชัยใจเด็ดที่จะมาแทนธีรศิลป์แดงดา ดาวซันโวสูงสุด นะครับ ของไทยลีกนะฮะ งานนี้ ก็ยังไม่คมพอมีจังหวะหลุดเข้าไป ยิงนะครับจากการ ส่งให้ตัดหลังของชนาธิปสงกสิน นะฮะก็ยังยิงไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าUAE ครับแกมีโอกาสแค่7ยิงเข้ากรอบ5แต่เป็น2ประตูนะฮะ ก็เอาเป็นว่านะตอนนี้เนี่ยเรา พลาดง่ายๆนะครับ นะเสียไปอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่า5ประตู2นัดเนี่ย มันบ่งบอกเลยครับว่า ปัญหาที่มาโน่ต้องแก้ไขคือประตูนะครับ 1 2 เซนเตอร์แบ็กนะฮะ ก็กฤษดากาแมนเนี่ย นะครับ อาจจะ ยังดูเหมือนเตี้ยยังไม่พอต้อง มีพรรษาเหมวิบูลย์มาช่วยในเรื่องประสบการณ์หรือไม่นะครับ กลางรับนะฮะโอ้โหนี่ถ้าบวกศูนย์หน้าไปด้วยนี้แทบจะครบเลยนะครับทีมชาติไทย แก้ไขปรับปรุงตอนนี้ที่มีจุดดีก็คือแบ็กซ้ายขวาได้คุณนิโคลัสนะครับกับโกอุ้มนะฮะ มีกลางรุกเมสซี่เจนะครับ แล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะฮะหน้ายังไม่คมมานะฮะ ก็ มีคำถามเลยนะครับ มาโน่คุณจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับทั้งในเมื่อคุณออกมา บอกว่านะครับ ไม่มีความสุขผิดหวังกับเกมอุ่นเครื่องนะฮะ ดังนั้นนะครับ การรับผิดชอบของคุณมีอะไรบ้างนะครับ คำถามก็คือจากหลีหมิงนะฮะ คุณมาโน่เนี่ย คือนัดแรกเจอกับซีเรียเนี่ยอันดับโลกเขาดีกว่าเราไม่เยอะ แข่งที่ชาติเป็นกลาง เราเปิดเกมรุกเนี่ยหลีหมิงไม่ว่าอะไรครับแพ้มาเนี่ย เราก็ผิดพลาดจากผู้รักษาประตูก็ไม่อยากไปย้ำแต่เรายิงประตูได้ก็ ยังถือว่าการมาเจอกับ UAE เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็มีผู้เล่นบาดเจ็บ ไม่ได้มาเล่นกันถึง11คนเนี่ย นะครับ แต่ว่า เราเล่นในบ้านเขา ทำไมคุณถึงต้องเปิดเกมรุก เอากันขนาดนั้นทำไมไม่ใช้ การตั้งรับที่เหนียวแน่นนะครับและใช้ กลยุทธ์นะครับอย่างน้อยมี1คะแนนกลับบ้านนะครับ นี่คือคำถามที่มาโน่ จะต้องตอบ นะครับเวลาคุณแพ้เนี่ย คุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่า หมู่บ้านกระสุนตกจะมาหาคุณนะครับอ่ะ นะนี่คือคำถาม ที่รอคำตอบแล้วก็ ต้องเร่งแก้นะครับเราหวังว่านักเตะ จะไม่เสียขวัญ กลับบ้านเราแล้ว รออีกครั้งหนึ่งนะครับฟีฟ่าเดย์ นะครับในปีนี้จะมี3ครั้งนะครับ12ถึง20 มิถุนายนนะครับยังไม่มีการ confirm มา ลีหมิงอยากเห็นการเชิญครับซีเรียกับ UAE มาล้างตาที่เมืองไทยครับแบบเย้าเยือนเราจะได้เห็นกันอย่างแท้จริงว่าที่เราไปแพ้เขาเนี่ยเรามาเล่นในบ้านเนี่ยเรามีโอกาส ที่จะสภาพแวดล้อมได้เปรียบอย่างไร ถ้าไม่ได้ในวันที่ 12 ถึง 20 มิถุนายน 4 ถึง 12 กันยายนฟีฟ่าเดย์คิงส์ครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพเรียกมา 2 ชาตินี้ชาติใดชาติหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เขาอยู่ คนละสายกับเราแล้วไปเจอกันรอบชิงนะฮะแต่บอลไทยจะไปถึงหรือเปล่า <laughs> แล้วอีกครั้งหนึ่งครับฟีฟ่าเดย์สุดท้ายของปีก็คือ 9-17 ตุลาคมนะฮะอุ่นเครื่องกับจอร์เจีย แล้วไปเจอกับเอสโตเนียนะครับอ่ะนี่คือ สองนัดที่ผิดหวังอย่างยิ่งนะครับ ผิดหวังที่สุดหลีหมิงเนี่ยใครจะบอกว่าเล่นดีนะครับแต่ถ้าเล่นดีแล้วเนี่ย แม่ครองบอลได้เยอะ มีแต่ป้อ เราเรียกว่า คล้ายๆมวยสากลสมัครเล่นอะ เวลายกหนึ่งเนี่ยเราทำได้ดีครับแต่พอเขาแก้มาเนี่ย เราก็ต่อยแบบทรงเดิม นะไม่มีเทคนิคใหม่ๆไม่มีลูก ที่จะไปสร้างอันตรายให้เขาไม่มี อะไรที่จะไปน็อกเขาเนี่ยนะครับแต่เขาก็มีอาวุธมีแก้มีอะไรมีดึงมีเนี่ยมันคล้ายๆกันฟุตบอลนะครับคุณมาโน่นะ คุณ นะตอนนี้2นัดแล้วคุณแพ้รวดนะถ้ายัง เป็นอย่างนี้อีกเนี่ย อาจจะต้องตอนนี้ใบเหลืองอ่อนๆนะฮะเดี๋ยวใบเหลืองเข้มใน มิถุนายนนะครับยังไงก็ยังติดตามเชียร์ให้กำลังใจนักเตะไทยแล้วก็ยังให้โอกาสมาโน่โพกิ้งนะครับสู้ๆไทยแลนด์สู้ๆนะครับผิดหวังได้ ชินละนะครับกลับมาเชียร์ต่อไป ปูนปูนฉักกระฉึกฉักกระฉึก สวัสดีครับพี่
โลกสีครามหัศจรรย์กว้างใหญ่ลีหมิงเมือง